ในตอนนี้ดิฉันจะพูดถึงการบินจากเนเธอร์แลนด์ไปประเทศไทยในช่วงโควิด-19 สิ่งแรกที่เราทุกคนจะต้องทำนะคะ ถ้าหากเราคิดว่าเราจะเดินทางเข้าประเทศไทย เราต้องเข้าไปหาข้อมูลที่อัปเดตจากสถานทูตไทยในกรุงเฮก เว็บไซต์ของสถานทูตก็คือนี่นะคะ ดิฉันจะเข้าประจำ เพราะว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทางสถานทูตจะมีการอัปเดตข้อมูลอยู่เรื่อยๆ นี่ดิฉันยกตัวอย่างมานี่ หลังจากนี้ดิฉันก็จะต้องไปดูข้อมูลใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ขอแนะนำให้รู้จักคำศัพท์ที่เราควรจะรู้ เพราะบางครั้งเนี่ยจะมีการเรียกคำย่อ ซึ่งเราก็งงว่าคืออะไร เมื่อเราเข้าไปถึงประเทศไทยแล้วจะต้องได้รับการกักตัวอยู่ 14 วัน สถานที่พักหรือที่กักตัวของทางรัฐบาลจะเรียกว่า State Quarantine คำย่อ SQ ที่พักในสถานที่กักตัวทางเลือกเอง ซึ่งเราต้องจ่ายเองทั้งหมด Alternative State Quarantine คำย่อ ASQ ที่พักในสถานที่กักตัวทางเลือกเอง Alternative Local State Quarantine คำย่อ ALQ สองทางเลือกนี่เราจะต้องจ่ายเองทั้งหมด แต่ที่แตกต่างกันก็คือคำว่า local local นี่คือขณะนี้มีอยู่ที่ชลบุรีและก็ภูเก็ต ถ้าต้องการเดินทางเข้าประเทศไทยไปภูเก็ต จะต้องบินตรงไปภูเก็ตเลย แล้วก็สามารถเลือก ALQ นี่ได้ ไม่สามารถลงที่สุวรรณภูมิแล้วเดินทางด้วยการนั่งรถไปที่ภูเก็ตได้ แต่ที่ชลบุรีไปลงที่สุวรรณภูมิแล้วก็นั่งรถไปที่ชลบุรีได้ นี่คือความแตกต่างของทั้งสองอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ การลงทะเบียนขอรับหนังสือรับรองการเดินทางไปประเทศไทย Thailand's Certificate of Entry คำย่อ COE ต่อไปใบรับรองแพทย์ที่ในนั้นต้องระบุว่าท่านมีสุขภาพดี สามารถเดินทางทางอากาศได้ เรียกว่า fit to fly ต่อไปนะคะ ใบผลตรวจหาเชื้อโควิด-19 แบบ PCR และระบุในนั้นว่าคุณไม่ติดเชื้อโควิด-19 ต่อไปนะคะ แบบฟอร์มของกรมตรวจคนเข้าเมืองต8 เรียกสั้นๆว่าแบบฟอร์มต8 หรือว่า TH form เริ่มแรกดิฉันตั้งใจที่จะทำวิดีโอคลิปเพียงแค่ตอนเดียว แต่ว่าพอมาดูแล้วเนี่ยมันจะนานเกินไป ดังนั้นดิฉันจึงต้องแบ่งทำวิดีโอเป็น2ตอน คือตอนแรกจะทำของคุณกุ้งที่จะลงทะเบียนใช้สถานที่กักตัว SQ แล้วตอนที่ 2 จะเป็นของคุณปู ที่จะลงทะเบียนเพื่อกักตัวใน ASQ หรือ ALQ ในตอนนี้เราจะเริ่มที่คุณกุ้งก่อน ลำดับแรกเราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของสถานทูต เมื่อดิฉันเข้ามาในเว็บไซต์ของสถานทูต ข้างล่างนี้นะคะ ตรงช่องนี้นะคะ จะมีคำว่าข้อมูลสำหรับผู้มีสัญชาติไทย เกี่ยวกับการเดินทางกลับประเทศไทยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 แล้วก็คลิกไปอ่านต่อนะคะ ซึ่งข้อความนี้เขียนเมื่อ 14 มีนาคม 2563 ดิฉันจะคลิกไปอ่านต่อค่ะ เมื่อคลิกอ่านต่อก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ หน้านี้เราก็ดูว่าเขาปรับปรุงเว็บไซต์ล่าสุดวันที่เท่าไหร่ ตอนนี้ดิฉันทำวิดีโอคลิปนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 ข้อมูลนี้มีการปรับปรุงล่าสุด หรือว่าอัปเดตวันที่ 28 ตุลาคม 2563 นี่คือล่าสุดเนี่ยดิฉันก็ไปอ่านให้หมดว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้าง ไปอ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาทำแบบสั้นๆให้เข้าใจตามดิฉันไปค่ะ จากข้อมูลเมื่อกี้ที่ดิฉันได้เข้าไปอ่านในสถานทูต ดิฉันก็พยายามทำมาให้ตัวเองได้เข้าใจ แล้วก็มาเผยแพร่ให้หลายๆท่านที่ติดตามดิฉันได้ดูด้วยนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันค่ะ สำหรับคนที่มีสัญชาติไทยต้องการจะเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ 2 กรณี กรณีแรกเนี่ยคุณกุ้ง กรณีที่2คุณปูนะคะ ดิฉันจะพูดถึงคุณกุ้งก่อน คุณกุ้งจำเป็นที่จะต้องเดินทางกลับประเทศไทย ต้องการเดินทางกลับกับเที่ยวบินพิเศษที่สถานทูตจัดขึ้น แล้วก็ใช้สถานที่ที่กักตัวของรัฐบาลหรือว่า SQ เนี่ยนะคะ คุณกุ้งจะต้องไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ของสถานทูตตามหน้าที่ที่กำหนดเพื่อขอใช้ SQ ดิฉันจะไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่คือกรณีของคุณกุ้ง แจ้งความประสงค์ใช้ SQ ก็กดไปตรงนี้เลย พอคลิกไปปุ๊บ คุณกุ้งจะเจอหน้านี้ เปิดลงทะเบียนกลับประเทศไทยสำหรับคนไทยในเนเธอร์แลนด์ที่จำเป็นต้องเดินทางกลับประเทศไทยโดยใช้สถานที่กักตัว SQ เท่านั้น 1 ชื่อ 1 ที่นั่ง 1 เที่ยวบิน ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชื่อแทนกันในภายหลังได้ ในนั้นจะบอกว่าเปิดลงทะเบียนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็ลงทะเบียนทั้งหมดมี 2 เที่ยว ก็คือมี choice ให้เลือกอยู่2 flight อ่านไปตามนี้เลย มี flight ไหน แล้วก็ เลื่อนอ่านลงมาเรื่อยๆ ต่อจากนั้นก็จะมีการลงทะเบียน เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ลงทะเบียนสำหรับวันที่ 13 พฤศจิกา แล้วก็ 27 พฤศจิกา คือเขาเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาแล้ว ตอนเนี้ยดิฉันมากดดูเนี่ยวันที่ 4 พฤศจิกา แต่จะลองคลิกให้ดูนะคะ ที่ดิฉันบอกว่าต้องหมั่นมาการดูอัปเดต สมมุติว่าทั้งสองเที่ยวนี่มันเต็มแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราเข้ามาดูเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีการอัปเดตวันที่ ถ้าเกิดพฤศจิกาเต็ม แล้วกฎและระเบียบนี้เขายังใช้กันอยู่ เราก็อาจจะกรอกข้อมูลในเดือนนี้เพื่อจะบินเดือนธันวาได้ ดิฉันจะคลิกให้ดูว่าการลงทะเบียนเนี่ย มันมีอยู่ 2 วันที่ แต่ทุกครั้งเนี่ยคุณจะต้องเลือกวันที่ไหนวันที่หนึ่ง ไม่สามารถเลือกทั้งสองได้ ไม่งั้นจะถูกตัดสิทธิ์นะคะ สมมติว่าจะเลือกวันนี้ เอาวันที่ 27 ดีกว่า ลอง โอ้โห เต็มแล้วค่ะ นี่นะคะ การลงทะเบียนเดินทางกลับประเทศไทยโดยใช้สถานกักตัว SQ เที่ยวบิน KL815 วันที่ 27 เต็มแล้ว ลงทะเบียนไม่ได้แล้ว ก็ดิฉันจะคลิกออกไปนะคะ ลองไหม ลองวันที่ 13 ดีไหมคะ ลอง เอ้ย ยังได้อยู่ ก็ สามารถลงทะเบียนได้เลย กรอกข้อมูลก็คืออีเมล address ของคุณ แล้วก็ดิฉันจะเลื่อนมาให้ดูนะคะ ดิฉัน เปิดตัวอย่างให้ดู เพราะว่าดิฉันยังไม่มีโครงการที่จะไป เพียงแต่มันเข้ามาดูข้อมูลเรื่อยๆเท่านั้นเอง แล้วก็คุณเป็นอะไร Master Mister Miss Mrs อะไรก็เขียนเข้าไป ถ้าเป็นพระก็มีพระ พระมหาอะไรชนิดนะคะ แล้วต่อไปนะคะ first name บางคนมีชื่อแรกและชื่อกลางก็เขียนไปให้หมด แล้วก็นามสกุล วันเดือนปีเกิดกรอกตามตัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมายเลขพาสปอร์ต แล้วก็วันหมดอายุของพาสปอร์ต หมายเลขโทรศัพท์ที่ทางสถานทูตสามารถติดต่อกับคุณได้ แล้วถ้าหากเคยบางท่านเคยซื้อตั๋วเครื่องบินของ KLM เป็นปีมา ก็บอกเขา แล้วก็บอกว่าอยากจะบินชั้นประหยัดหรือว่าชั้นธุรกิจ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ Versenden หมายความว่าส่งข้อมูลเข้าไป เมื่อคุณกุ้งได้ลงทะเบียนในเว็บไซต์ของสถานทูตตามข้อกำหนด SQ แล้วนะคะ ทางสถานทูตก็จะส่งอีเมลระบบ Google Form กลับมา ในนั้นก็จะมีรายละเอียดบอกให้ว่าคุณกุ้งจะต้องทำยังไงต่อไป และสิ่งที่คุณกุ้งจะต้องทำต่อก็คือ ลงทะเบียน กับ COE นี่คือเว็บไซต์ของ COE เราจะดำเนินการต่อเลยค่ะ เมื่อคลิกในเว็บไซต์ก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ระบบลงทะเบียนขอรับหนังสือรับรองการเดินทางเข้าประเทศไทยทางอากาศ สำหรับผู้มีสัญชาติไทย แล้วก็เริ่มกรอกเลยนะคะ ประเทศต้นทางก็คือเนเธอร์แลนด์ แล้วต่อไปสถานทูตณกรุงเฮก แล้วก็คลิกไปที่คำว่าลงทะเบียน เมื่อลงทะเบียนเสร็จเราจะได้รหัสเลข 6 หลัก ขอให้จดไว้นะคะ ดิฉันจะให้ทำให้ดูนะคะ ลงทะเบียน คลิกไปเลย อ่านทุกข้อความแล้วก็คลิกคำว่ายืนยัน ถ้าคุณไม่คลิกคุณไปต่อไม่ได้ พอยืนยันเสร็จปุ๊บ ก็จะมาเจอหน้านี้ ก็อ่าน นี่คือหมายเลขโทรศัพท์ของสถานทูต อ่านต่อไปเลย เดินทางก็ทางอากาศ เพราะกฎก็คือทางอากาศ แล้วก็ชื่อสกุลภาษาไทย ชื่อสกุลของเราภาษาอังกฤษ ข้อมูลทั่วไป อีเมล วันเดือนปีเกิด หมายเลขบัตรประชาชน ประเภทหนังสือเดินทาง ลองเลือกดู คุณเป็นคนธรรมดาก็พาสปอร์ตธรรมดา เป็นข้าราชการหนังสือเดินทางราชการ หรือเป็นทูต หรือหนังสือเดินทางชั่วคราว ในกรณีที่ทำพาสปอร์ตหายไปขอสถานทูตออกหนังสือเดินทางให้ชั่วคราว แบบนี้เป็นต้นนะคะ กรอกไปเรื่อยๆ อีเมล ต่อไปนะคะ การอัปโหลดเอกสาร อัปโหลดเอกสารสำหรับรูปถ่ายหน้าหนังสือเดินทางก็นี่นะคะ ก็ถ่ายให้ชัดๆหน่อยถ้าจะส่งรูปไปนะคะ แล้วก็หรือตระกูลเอกสารนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะแจ้งไว้จะเป็นไฟล์ตระกูล PDF JPG JPEG GIF PNG PDF อันนี้ส่งได้หมดเลย ตระกูลพวกนี้ก็คือตระกูลที่เราถ่ายรูปอะค่ะ วิธีทำก็คือลากจากคอมแล้วก็วางไว้ตรงนี้ จากมือถือวางไว้ตรงนี้เนี่ยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ารูปไหนที่เราส่งไปเราต้องการลบ ก็วางไอ้เมาส์ตรงนั้นแล้วก็กดลบโรคประจำตัว อ่านกรอก อ่านกรอก เสร็จแล้วต้องยอมรับแล้วก็กดบันทึก แล้วข้อมูลที่คุณกรอกพร้อมกับเอกสารที่แนบไป ก็จะถูกส่งไปเลย ต่อไปดิฉันจะไปที่สเก็ตที่ดิฉันทำไว้ เมื่อกรอกข้อมูลได้รับเลข6หลัก ตามที่ดิฉันคลิกให้ดูเมื่อกี้ แต่ดิฉันไม่ได้กรอก ดิฉันก็เลยไม่ได้รับเลข 6 หลัก แต่สำหรับคนที่กรอกข้อมูลไปแล้วเนี่ย จะได้รับเลข 6 หลักก็ให้จดไว้นะคะ แล้วต้องติดตามผลลงทะเบียนเองในระบบ ก็ระบบเมื่อกี้นะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ซื้อตั๋วเครื่องบิน หรือเปลี่ยนตั๋วเครื่องบินในกรณีที่มีบัตรอยู่แล้ว บางคนซื้อไว้ก่อนเป็นปีล่วงหน้าเลยอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปก็ติดต่อแพทย์ขอเอกสาร Fit to Fly แล้วในข้อมูล Fit to Fly นะคะ จะต้องมีชื่อคุณให้ถูกต้อง มีชื่อแพทย์ การประทับตา แล้วต้องระบุในนั้นว่ามีสุขภาพดีที่จะบินได้ ต่อไปก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์ม T8 มาจากเว็บไซต์ของสถานทูต เดี๋ยวดิฉันจะทำให้ดูนะคะ ก็คลิกไปตรงนี้เลย ดาวน์โหลดแบบฟอร์มดูซิ นี่คือหน้าตาแบบฟอร์มต่อ 8 นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดออกมา แล้วก็กรอกข้อมูล แล้วก็เก็บไว้เพื่อจะนำติดตัวไปแสดงให้ที่ตม.ก็มีแค่นี้สำหรับเอกสารแบบต่อ 8 เรื่องการติดตามผลการลงทะเบียนเองในระบบในเว็บไซต์ของสถานทูตบอกว่าคุณต้องติดตามเอง แล้วก็เมื่อได้รับการอนุมัติก็ดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์นี้ แล้วก็พิมพ์ออกมา แล้วก็นำติดตัวไปด้วยในวันเดินทาง โอเค เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์นี้อีกทีหนึ่ง เพื่อไปติดตามผล แล้วก็คลิกมานะคะ รับทราบ ถัดไป แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ ตรวจสอบผล ก็กรอกหมายเลขพาสปอร์ต ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เลข 6 หลักที่ได้ตอนที่ลงทะเบียน แล้วก็คลิกคำว่าค้นหา แล้วสมมุติว่าถ้าอนุมัติแล้วก็ดาวน์โหลดมาไว้ในคอมพิวเตอร์ หรือว่าในมือถือ แล้วก็ต้องพิมพ์ออกมานะคะ เพราะเอกสารจะต้องนำไปแสดง ต่อจากนี้เราจะเข้าไปดูว่าคุณกุ้งจะต้องนำอะไรไปด้วยในวันเดินทาง โอเค หลังจากไปติดตามผลแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็แบบฟอร์มต่อ 8 ก็ได้มาแล้ว ทีนี้เขาก็บอกว่าเอกสารที่ใช้ในการเดินทางกลับประเทศก็มีพาสปอร์ต เอกสาร COE เอกสาร Fit to Fly แล้วก็ตั๋วเครื่องบิน แล้วก็แบบฟอร์มต่อ 8 แล้วก็อย่างที่สถานทูตแจ้งมา สถานทูตไม่มีข้อมูลว่าคุณจะได้ไปกักตัวที่โรงแรมไหนอย่างไร และคิดว่าในอีเมลของสถานทูตอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือชัดเจน ถ้ายังไงก็ถ้าหากมีอะไรขาดตกบกพร่องหรือไม่เข้าใจก็ติดต่อที่สถานทูตเลย แค่นี้นะคะ คิดว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่จะใช้สถานที่กักตัว SQ ขอให้โชคดี เดินทางปลอดภัย ปลอดโรคโควิด สวัสดีค่ะ หากชอบวิดีโอ โปรดกดไลค์ กดแชร์ หรือกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ในครั้งต่อไป อยากดูคลิปไหนกดดูได้เลย ผลงานอื่นของดิฉันติดตามได้ที่เว็บไซต์ rachaneevan.com ขอบคุณที่ติดตามค่ะ